กลับมาแล้วตามความเรียกร้องของแฟนคลับทุกคน
เย่
The Match Series Season 2 พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะ ใครยังไม่ได้ชมซีซั่นที่ 1 อย่าลืมไปชมนะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์มาให้ตรงนี้ นี่
สนุกมากครับซีซั่นหนึ่ง
ใช่ ไปดูกันว่าผลเป็นไงในแต่ละสนาม แล้วก็ผู้แพ้บทลงโทษคืออะไร กฎของ The Match Series มีอยู่ง่ายๆ เราจะแข่งกันทั้งหมดกี่แมตช์
เจ็ด
7แมตช์ใครชนะแมตช์นั้นได้ 1 แต้ม ถ้าเสมอได้คนละครึ่ง
ครึ่ง
ใช่ แล้วก็แข่งไปเรื่อยๆ จนกว่าคะแนนจะขาด แต่ทั้งนี้เนี่ย เราจะมาแข่งซีซั่นที่2เนี่ยจะเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้ ผมกับปอตกลงกันว่าซีซั่นที่2เนี่ยจะมาในธีมสนามกอล์ฟต่างจังหวัด
อืม
วันนี้เรามาเริ่มกันที่สนามกอล์ฟต่างจังหวัดที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในประเทศก็ว่าได้
จริง
ใช่ เป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ในประเทศแหละ ในเอเชียเลยก็ว่าได้ วันนี้เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Black Mountain ที่หัวหินนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน
เย่
สู้ตาย
สู้ๆครับ
สู้ตาย ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มากไปไหมอ่ะ เยอะไปปะ
ใช่ร่มผมมันจะ
บอลซีซั่นนี้จะเอารางวัลอะไรอีกอะ
มีอะไรบ้างครับ
สวยสวยนะ เหลืออะไรปะ
120ครับ
120ตีขึ้นเนินตามลม
เขาเรียกว่าขึ้นเขา
ขึ้นเขา อ๋อ ขึ้น mountain
Yeah สีอะไรสีอะไร
black ผมหมุน
โอ้โหท็อป
โอ้ยเจอครับ เจอครับ
โอเคครับ
120 ตามลม
โทษทีไม่เห็นธงนะถ้าเห็นธงนี่ต้องถ่ายในน้ำนะครับ
ลมหยุด เฮ้ย รวบรวบโฟโฟโฟซีซั่นนี้ผมมีความคาดหวังไว้มากกว่าเดิมเพราะว่า
หล่อขนาดนั้น
วันที่ไปซื้อรองเท้าให้ปอมันเจ็บใจ ทุกวันนี้ยังรู้สึกแบบเจ็บใจเลย นี่ทุกคนดู
นี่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 
นี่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  อย่า
นี่จบสวยนะ
ใส่เลย
สุดยอดจริง
หน้ามันใส่ความสูสีของเราสองคน จุดตกนิดเดียวทางลง โอ้ไหลอ่ะ
มันต้องแบบ
โอ้
ตกตรงนี้เลยเหรอ
โห เข้ามา
ไหนโปรบูม
ซ้ายหัวหินเป็นไงวะปอ โอ้โหแข็ง shit spin ลั่นหนึ่ง หลุมแรกมันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะ
พัดเลยเหรอครับ
ปัดเลยครับ ทางขึ้น มากไป มากไปเยอะเลย
ลายถูกนะ
ทางขึ้นจริงนะ
ขวา
<laughs> วรวัฒน์หลุมแรก พัดเพื่อชนะ
แบบชนะซีรีส์เลยอย่างเงี้ย
จะจบอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห พัดดีอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
ให้ครับ โบกี้
เพื่อยัน
หลุมแรกก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย จบหลุมหนึ่งปอนำหนึ่งอัพครับ เมื่อซีซั่นที่แล้วมีคนหลายคนคอมเมนต์ซึ่งผมเห็นด้วยว่าผมมาแพ้ปอเพราะว่าพัตต์เลยพัตต์ไม่ค่อยลงวันนี้ผมก็เลยมีอาวุธใหม่ มาลองนั่นคือพัตเตอร์ Evnroll Evnroll ER2V ไปเราไปชมกันต่อ เรามาอยู่กันที่หลุม2พา3ระยะ150หลา มีน้ำเกือบรอบ
นะในหัวนี่มันลงมาแล้ว
ๆสวยงาม
หลอด
เห็นปะ เอ้ยมีคนชม <laughs> มีคนชมอยู่ข้างหลัง เข้ามาแล้วเหรอ ลงเนินเร็ว เร็ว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 
สุดยอด ไปเลยครับ
โอเคครับ พารอดรอดรอดพัดเพื่อขึ้นนำ2อัพ
เยี่ยม เผื่อมันฟู
สโตรกเนียน
แรงอะดิ
โหแรง วยา มั่นใจครับเมื่อกี้ <laughs> ตื่นเต้นเลย
ก็แค่มือสั่นนิดหน่อย
ไม่เลี้ยวโอ้โห้
โอ ย3,000เลย
จบหลุม2ตอนนี้คะแนน กลับมาที่
ที่อะไรอีเวน
all square
อ๋อ
รอดได้ไงหลุมนี้ สุดยอด all square มาแล้ว อยู่กันที่หลุม3พาซี ขึ้นเนินตลอดทางนู่นขึ้นเขาชัดเจน คุณปอมีบ้านอยู่แถวนี้ป่ะครับเนี่ย
ไม่มีครับ
สักหลังเนี่ย ไม่มีเลย
ถ้ารวบอะจะมีเลย
<laughs> โอ้ย หนักจัง
ข้ามไปแล้ว
รอด
เย้
ไม้หนักมากครับ ถึงซ้ายปะ
ซ้าย
ซ้ายนั่นประมาณ150หลา
<laughs> เฮ้ยแต่โดนโอเค
โอเค
126
คือการระเบิดทรายเฉยๆแฟร์เวย์
สายนุ่มดิ
113 หลาครับขึ้นเนินเพื่อนเล็กมาก อุ้ย
เฮ้ยเข้าปะเข้าปะ
เอา ออนครับ ตีสัก101ครับ70นี่
คิดซะว่าเป็นพาห้าแหละ
โอ้ ดีอ่ะ โอ้โห น่าจะดี
หงายหงายหงาย
เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้ขึ้นมาขึ้นมา
หงายหงายเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใกล้กันอันนี้เลยเหรอ
ขออนุญาตไม่ให้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอนิดนึงนิดนึง
เขาไม่ให้กันหรอกตอนนี้
สุดยอด
เบอร์ดี้
เห็นเต็มตา
จบหลุม3ไม่ได้พูดบ่อยขอพูดหน่อย ว่า Vasin นำ1
อะไร
up
Yeah
<laughs> It's okay ปอ
No มันไม่โอเคเว้ย
หลุม4พา5 530หลาเมื่อกี้เราตีขึ้นเนินมาตอนนี้เรากำลังจะตีลงเนินไปสุดๆรวบโอ้ย ตรงนั้นก็เป็นหญ้าใช่ป่ะครับ โอ้โหตรงเป็นท่อ ไม่ซูมนะเพราะซูมไปมันก็ไม่เห็นจุดตก
วิ่งอีก
สวยมากลูกนี้ลูกแรกหาย
ไปเลย ช็อตที่4นะครับ
3
3เนิน
วางตัวก่อน
โดนเนินโดนเนิน
นี้จะมาเล่นแบบชาญฉลาด
สวยมากครับ
เฮ้ยไม่รวบแล้วอ่ะ
บอกแล้วให้ตีพันๆ พอดีเป๊ะ
โอเคปอมันได้มาไกลมาก mini driver เมื่อกี้ ไหลลงเนินมาใครมาคงรู้ว่าพอโดนเนินปุ๊บมันกลิ้งมันนี่เลย
โอ้
นั่นแหละตรงดี เอ้ย
เข้าทุกลูกเลยอะ โอ้โห ธงหัก
เบาลูก หยุด โหแรงไปหน่อย
สวยมากแฟร์เวย์เป็นไงครับ
โหเนียนมากเอ้ยนี่แฟร์เวย์ช็อตแรกปะเนี่ย อาจจะพอช็อต3ไหลไหลไหล ยาว
ยาวๆจัด
เบอร์ดี้เพื่อชนะหลุม
backswing ไม่ได้ครับ
<laughs> ยังเหนื่อยอยู่ มาก่อนไหม
อึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยยาวยาวเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลั่นลั่น แคดดี้ไม่โฟเขา โอ้โห
โอเคไปครับไปครับ
ไปปอเก็บ ยอมครับหลุมนี้
ขอบคุณครับไปครับ โอเคลงละ
จบหลุม4เกมกลับมา all square พลาดไปนิดนึง กินหลังเต่าอะที่เนี่ย
นิดเดียวผ่านไปนิดเดียว
ประชดเหรอวะ มันดูไม่ออกบางทีมันเหมือนลงเนินแต่มันก็ขึ้นเนินแกะกะไม่ถูกเลย หลุม5พา3 145หลา140หลา สวยมากหลุมนี้ โอ้ลมอย่างแรงดูขากางเกงมัน ซ้ายไปนิด โอเคไม่เสีย โอ้ยท็อป
เดี๋ยวมา
เบาลูกน่าจะแรง เฮ้ย เฮ้ยโอเคนี่ ดีสองกระบอกครับ ของปอลูกซ้ายของผมลูกขวา ซ้ายนิดนึงอ่ะ
นิดหน่อย พับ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 
ถึงไหมอ่ะ โอ้ยย้วยโอ้โหโอ้โห
อู้
โอ้ลมแรง จบ โอเคพา
เย่
ไป
เย่หลอด
ไหลซ้าย ทางลง
โอ้ย
แรงจัด
มาก่อนครับมาก่อน โอ้โห
เว้ย
เหนียวหนึบเหนียวหนึบ
ตื่นเต้นเฉย จบหลุม 5ครับ
สวยครับ
all square อยู่ ลุยหลุม6พา4กลับขึ้นเขาอีกแล้ว ขึ้นอยู่นั่นน่ะ ไม่ได้ว่าครับ อยู่ไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยน่าจะโอเคนะ ตกสายบน มีสายบนด้วย สายบ่อบน
ที่เดียวกันเลยที่เดียวกันเลย
ข้ามไป ด้วยกันเลยอ่ะ
คู่ครับ จะถามจนกว่าจะข้ามใช่ไหม
ข้ามปะครับ
<laughs> ไม่ครับ
ผมจะไม่ปล่อยเขาหนีไปไหนครับเดี๋ยวเขาโกง
ไม่โกงหรอก
ขึ้นทันปะวะ ไม่ชัวร์เลย
ลองดู
ขึ้นทันปะ
ทัน
โอเค คืนให้ เฮ้ย น่าจะโอเคปะ
ใจร้ายใจเดียว
52แล้วกัน น่าจะสวยไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ลูกออกไปดีก็โอเค
ลูกนี้เมื่อกี้ปอโชคร้ายเด้งออกขวา มีกรีนให้ตกนิดเดียว เล่นไงปอ bump and run เหรอ
คิดอยู่ น่าจะ
โอ้โหเจ๋งมาก
โหมันยังแบบ
โอ้โหน้ำหนักดีมาก
มันยังขึ้นอยู่เลย
อ๋อเซพา มีอะไรไหม
ขวานิด
ทำไมพัดไปซ้ายอ่ะนาย
ๆโทษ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 
<laughs> ว่าขวานิดๆทำไมพัดไปซ้ายอ่ะเก็บไป พัด to win
เฮ้ยโอ้ไปละ
เฮ้ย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 ทางลง
โอเคครับ
แปดนิดเดียวเอง จบหลุม6ครับอ๋อ square อยู่เหลืออีก3หลุมเท่านั้น
ขับมาไกลมันจะเสมอไม่ได้นะ
เสมอ
โอเค
เรามาอยู่กันที่หลุม7 เป็นพาสี่ที่ไม่ไกลมาก
ที่เห็นนะ
กรีนมันจะอยู่มุม
ไม้ 7
ประมาณเนี้ยหลังต้นไม้นี้
อัน 21
ถ้าจะลุยเข็นจริงๆก็อาจจะพอไหวแต่ว่า
วางตัวไม่ได้แล้ว
ต้องสู้เหรอฮะ ปอสู้ครับ โหสวย ขวาไป
ตรงที่เขาเดินกัน ไฟสู้กับเราอีก
อันนี้ไม่ใช่ สู้มาครับเหลือ
เหลือ40 ประมาณ
40 หลาโอเค
อันนี้ไม่ได้สู้ครับ
คนนั้นไม่ได้สู้ผมไม่ได้สู้ผมตีลูก chip top ได้สบายๆเลยครับลูกนี้
ปล่อยไปหน้า
เฮ้ย โห
เฮ้ยนึกว่าจะหยุด
โห นึกว่าจะหยุดเหมือนกัน
มันหยุดแล้วป่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้นึกว่ากัดแล้วนะ
ใช่
สงสัยลงเนินด้วย
โอ้โห
สายก็บอกว่าซ้าย
จริง สวยครับสวยมาก
ก็บอกว่าสาย ไปซะตรงเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พัดใส่โค้งครับพัดเบอร์ดี้ side hill เอ้ยโหหัก โอเคครับ
จบนะครับ
ให้แล้วครับให้แล้วครับ <laughs> จบสเท่ พาไป
For the win
เพื่อชนะหลุม yes yes
โดนแล้ว
โดน
โดนแล้ว
จบหลุม7 Vasin นำ1 up เอ้ย
เมื่อกี้พัดแบบลูกแบบโลมากเลย
อีโรแบบไหนนะ
โลแบบอิว <laughs> อันแดง
อยู่ที่หลุม8พา4ลงเนิน300กว่าหลาแต่มีน้ำขวาง240วางหน้าน้ำ คือลมพัดแล้วแบบพุงออกแล้วลมอย่างเงี้ย
สวยมาก เห็นนะลูกมันลอยนานกว่าที่คิด
ตีแบบเก่งๆอะเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เก่งมากตอนนี้ไม่อยากจะบอก
<laughs> สวยมาก
เดี๋ยว ตรงนู้นมีอะไร ตรงนู้นมีอะไร ตรงนู้นมีอะไรครับ แอบมาหย่อนปะครับ
ถ้าแอบไม่น่าจะหย่อนตรงนี้
อีก2 หลาก็ตกน้ำแล้ว
แค่นั้นแหละ
โอเค
รูปนี้ทำไมดูตั้งใจผิดปกติ
106 หลา เบา
ท็อปเปล่าเนี่ย
เบา เสียบัดหยุดยัดยัดโอเค ลื่นอีก หยุด เช็คดี หลุมเมื่อกี้ไม่หยุดนะ วรวัฒน์เซฟพา เฮ้ยโอ้โหเกือบลงตกใจ โอเค ให้
ขอบคุณครับ หมด
<laughs>
ขอตรงนั้น2 พัต ชนะเลย แต่ดูทางเนี้ยโล่งลง
รู้แต่ข้างหลังคือเขา อย่ามาปั่นหัว
พูดเฉยๆ
โอ้โหโอ้ย้วย น้ำหนักดีนะทำไมมันย้วยครับ
มา
ไม่ให้อีกเหรอ
ขอเห็นหน่อย มันจะชนะอยู่แล้วไง โอ้
เย
ย้
ชนะแล้ว เฮ้ย ว้าว ชนะปอ จบแมตช์ไปผม2 up เหลือ 1 เอ้ย
ระวังตกทรายครับตกทรายครับ
yes ชนะสักที
โอ้วิ่งใหญ่เลย
จบถ่ายต้องก่อน จบไปแล้ววันนี้กับการแข่งขัน The Match Series Season 2 แมตช์ที่ 1 ที่สนาม Black Mountain ฝั่ง North นะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกผมชนะปอ
ยอม
2-1 2 up เดี๋ยวอีก1หลุม ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการแข่งขัน The Match Series เหมือนที่เคยสนุกมา และก็อยากให้ซีรีส์นี้มีความท้าทายมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปเล่นสนามที่เราจะไม่ชิน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสนามเขา สนามติดทะเล สนามอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแตกต่างจากสนามกรุงเทพที่เราแข่งมา
ไปหมดไปหมด
ไปหมดทุกที่นะ เดี๋ยวสนามต่อไปจะไปที่ไหน คอยติดตามชม
พรุ่งนี้เลยได้ไหม
ใจเย็นๆพอ
ไม่ไหวแล้ว
พักก่อนพักก่อนขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Vasin ตีกอล์ฟแล้วก็คอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์เล็กๆ น้อยๆ ไว้ด้วย วันนี้ไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย